บ้านไม้สีฟ้าหลังนี้ก็เป็นบ้านของพี่บุญมานะครับ บ้านของพี่บุญมานี่ก็คือเปิดร้านขายของชำอยู่ย่านฝั่งธนนะครับ งานของพี่บุญมานั่นก็คือช่วยที่บ้านทำกิจการค้าขายนะครับแปลว่าเป็นครอบครัวคนจีน วันนี้คงไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เพราะว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ และที่สำคัญก็คือว่ายังเห็นยิ้มเสริมสุขนี่วิ่งเล่นวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้อยู่เลยนะครับ ส่วนหน้าที่ประจำที่พี่บุญมาจะต้องรับผิดชอบในครอบครัวนั้นก็คือทำหน้าที่ในการหุงข้าวนะครับ ไม่ใช่หุงข้าวกินนะครับ แต่ว่าหุงข้าวไว้ขายที่หน้าร้านนะครับ
หุงข้าวนี่เช้าก็น้องสะใภ้จะหุงไว้ก่อน
ครับ
ตั้งแต่ตี 5แล้ว
ครับ
แล้ว6 โมงเย็น6 โมงเช้านี่ผมก็จะมารับงานแทนจนถึง9
อืม
โมง
ครับ
แล้วช่วงบ่ายนี่ก็จะทำตั้งแต่บ่าย 3ถึง6 โมงเย็น
ต้องหุงครั้งละกี่หม้อยังไงบ้างครับ
ก็จะทำต่อ ก็ถ้าช่วงเช้านี่นะจะ7หม้อ
ครับ
ช่วงเย็นนี่จะ8 หรือ 9หม้อครับ
อืม
นอกจากพอหุงข้าวหุงปลาทำอาหารทำหน้าที่รับผิดชอบอะไรในครอบครัวของเราเสร็จแล้วนี่ก็คือว่าที่เหลือก็คือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับดูแลสุนัขหมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ ว่างก็อาบน้ำให้เขาแล้วก็หาข้าวให้เขากิน ไปละ ยิ้มเร็วมา
ไม่อะไรฮะ
ไปเลยลูกไป
แกก็รักแกก็ดูแลดีอ่ะ
ยังไง
คือการให้กินให้อะไรนี่แกก็ให้กินดีนะ เพราะว่าพูดถึงได้เวลาแกก็หาให้มันกินอ่ะ บางท่านก็อาบน้ำให้ประจำอ่ะ อาบน้ำทาแป้ง แต่ท่านก็ซื้อแชมพูของสุนัขที่ว่ารักษาพวกอะไรแกก็ซื้อมาอาบน้ำให้อีก
เขาเป็นคนที่ รักสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว จ้ะเขาชอบเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่เด็ก
นอกจากจะเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาแล้วนะครับ ที่บ้านก็ยังเลี้ยงนกขุนทองไว้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ พูดว่าอะไรหัวเราะมาเมื่อกี้หัวเราะเนี่ย เมื่อกี้พูดว่าแค่พูดก็ขำแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่แกใช้ชีวิตกับสุนัขมากไหมคะ
ค่ะ ก็คือว่าก็ทั้งวันนะพูดง่ายๆ
ไปเที่ยวพาไปด้วย
ค่ะ แกไปไหนแกก็พาไปด้วยอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นปาท่องโก๋กันเลยไหมคะ
<laughs> ก็คล้ายๆกันนะเพราะไปไหนก็ติดกันตลอดอ่ะ
เห็นน้าเขาเอาหมามาด้วยบ่อยไหม
มาบ่อยครับ ทุกครั้งที่มาตลาด
เป็นปีๆแล้วครับ
เป็นปีๆแล้ว
2-3 ปีแล้วครับ
เนี่ยมาคู่เนี้ย
เขาต้องมากันเป็นคู่นะ
เขามาคู่เนี้ย
เคยเห็นน้าบุญมาหนีมาคนเดียวไหม
ไม่มี
รู้ไหมครับว่าเขาทำไมต้องเอาหมามาด้วย
ก็คงเพราะรักว่าเราเป็นความผูกพันมั้งถึงเอามาด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างทุกวันนี้น้าบุญมาแกขี่มอเตอร์ไซค์พาสุนัขออกไป ทั่วอะไรเงี้ยออกไปบ่อยไหมคะ
บ่อยทุกวันเลย ทุกวัน
ที่น้าบุญมาแกทำกิจกรรมพาสุนัขออกไปตระเวนตามที่ต่างๆเนี่ยเราคิดยังไงบ้างคะกับการ
ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรนี่คะอยู่ที่ความสุขของแกแกทำแล้วแกมีความสุขก็อยู่ที่ตัวแกนี่ค่ะ เพราะว่าถ้าแกมีความสุขเราก็ไม่เห็นจะเป็นต้องไปขัดอะไรแกนี่ใช่ไหมเพราะคนเราก็ต้องมี สิทธิ์ที่จะเลือกเป็นของตัวเองแล้วว่าตรงไหนเรามีความสุขเราก็ทำตรงนั้น
แกทำตรงนี้นี่ เห็นว่าแกมีความสุขนี่ชัดเจนเลยไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าแกออกไปแกก็ไม่มีเครียดอะไรแกก็สนุกของแกไปพอได้เวลาแกก็มาทำงานที่บ้าน พอว่างแกก็ออกไปอย่างเงี้ย
ว่าทำอย่างนี้ดีไหม
นึกว่า ให้เขาสบายใจมันก็เลยว่าดี นะ
น้าบุญมาแกพาหมาออกไปข้างนอกเงี้ยอากงแก เห็นด้วยไหมหรือว่าไง
เขาเฉยๆช่างมันเขาว่าช่างมันช่างมันแค่งานการเขาเสร็จแล้วนะแล้วก็จะพูดแล้วอายุตั้งเท่าไหร่48แล้วนะพี่กุลอ่ะแล้วจะไป เตือนจะไปว่าอะไรเขารักอย่างนั้นจะไปเตือนแล้วว่ามันก็ขัดใจไงช่างมันช่างมัน
ท่านมีสารทุกข์สุขดิบก็สามารถนะครับพูดคุย ขอโทษทางเพื่อนพี่น้องผู้ใช้แรงงานด้วย
ทำไมพี่บุญมาถึงเลือกที่จะหาความสุขโดยการพาหมา พาตัวเองออกไปข้างนอกล่ะครับ
เนี่ยถ้าผมเดินคนเดียวเนี่ย ไม่มีใครรู้จักผมนะ
ครับ
ไม่มีใครคุยกับผม
ครับ
แต่เมื่อเขาเห็นสุนัขของผม
อืม
ที่มีไฟ
ครับ
เขากลับ เข้ามาหาผม
มีคนอยากคุยด้วยอืม
อยากมาคุย
ครับ
อยากทักทายอยากรู้จัก
ที่พี่บุญมาบอกว่าการออกไปข้างนอกแล้วมันมีความสุขมีคนเข้ามาพูดคุย มันหมายถึงว่าชีวิตของเรานี่มันเงียบเหงาเหรอ
อืม ครับ
นะ
ถ้าอยู่บ้านแล้วเราก็ไม่ได้คุยกับใคร
ครับ
เพื่อนก็น้อยมากว่า
เพื่อนน้อยนี่ทำไมถึงเพื่อนน้อยครับ
มันคือเป็นคนที่ว่าเราเป็นคนอ่อนแอ
อืม
ก็โดยมากก็เจอแต่คนรังแก
อืม
นะฮะมันเป็นปัญหาที่ว่าผมไม่อยากคบใคร
หมายความว่าไงครับหมายความว่า
ไม่มีเพื่อน ตรงนี้ว่ามีแต่คนรังแกมากกว่าที่จะมีคนรักเรา
อืม เหรอ
เพราะเราเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่อ่อนแอสมัยเด็กๆ
ครับ รังแกยังไงครับคือเหมือนว่าเขาเห็นเราเป็นเด็กอ่อนแอเหรอ
ทั้งล้อเลียนทั้งล้อแม่พ่อล้อแม่ก็มีใช่ไหมฮะ
เออ ครับ
แย่งของเล่นแย่งรถจักรยานอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ มีทั้งไถเงินก็มีเจอรุ่นพี่ไถเงินก็เอาก็โดน
อืม อ๋อการที่เราอ่อนแอการที่เราถูกรังแกนี่มันก็ทำให้เราเหมือนว่าเราไม่อยากสุงสิงกับใครอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับเป็นจุดหนึ่งที่ว่าผมไม่อยากไปยุ่งกับใคร
อืม ครับ
อยู่กับสัตว์เลี้ยงตั้งแต่ก็เอาสัตว์เลี้ยงมาเป็นเพื่อนแทน
อา ครับ
เข้ามาว่าเอาว่างอะ เลี้ยงเขาเพราะเลี้ยงพวกนี้ แล้วไม่พาออกไปเที่ยว
อืมเหมือนเป็นเพื่อนเรา
ใช่ครับใช่ว่าไม่มาได้สัตว์เลี้ยงเนี่ยทดแทน
เออ ครับ
ที่เราขาดเพื่อน
อืม
ไม่ไว้วางใจคน
ครับแสดงที่ผ่านๆมานี่มีเพื่อนที่ดีบ้างไหม
มัน คือก็คบกันเผินๆก็ทักทายกันธรรมดาแต่ว่าไปทำกิจกรรมอะไรกับคนอื่นนี่จะไม่มี
อืม ไม่มีอืม
ครับผม เมื่อไม่มีเพื่อนแต่มาได้แฟน
อืม
แฟนก็คือผู้ที่ว่าผมไว้วางใจแล้วก็รัก
อืม
นี่ฮะก็มาทดแทน
ครับ ตรงนี้แสดงว่าก็ต้องรักแฟนมากเลยสิ
ครับผม
ครับ
ก็พอมาถึงจุดที่ว่าวันหนึ่งแฟนผมเสียชีวิต
อืม
จากไปเนี่ย
ครับ
เพราะ เขาเป็นโรคหัวใจ
อืม
เจ็บหน้าอก
ครับ
แต่หมอเนี่ยเอายาโรคกระเพาะมาให้
อืม
ทำให้ผมคิดว่าแฟนไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
จนเขาหลับไป และเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ
แฟนเสียมากี่ปีแล้วนะครับ
8 ปีแล้วครับ
8 ปีอืม
8 ปี
นี่แสดงว่าตอนที่เสียแฟนนี่มันรู้สึกยังไงมันรู้สึกว่าจากเดิมก็ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วพอมีแฟนมาเป็นเพื่อนคนเดียวพอสูญเสียไปอีกนี่มันเท่ากับว่ามันยิ่ง
ก็
เงียบเหงายิ่งโดดเดี่ยวเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่
อืม
ช่วงที่แฟนเสียชีวิตเนี่ยผมไม่อยากทำอะไรเลย
ครับ ชีวิตมันเป็นยังไงตอนที่มันไม่มีแฟน
ท้อ มันแบบ มันไม่มีคุณค่าหรือว่าไม่มีมัน แบบที่ว่าท้อแท้ไปเลยอ่ะ
ครับ
ไม่อยากทำงานไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น
อืมพี่บุญมาใช้ชีวิตยังไงตอนที่เสียแฟนไปแล้วรู้สึกชีวิตมันแย่ชีวิตมันโดดเดี่ยวเนี่ยครับใช้ชีวิตยังไง
ก็เป็นเดือนที่ว่าผมไม่ได้ออกไปไหน
ช่วงที่สูญเสียแฟนไปประมาณ6-7ปีช่วงนั้นแสดงว่าชีวิต อธิบายชีวิตช่วงนั้นเรียกว่าอะไรเรียกว่า เงียบเหงาโดดเดี่ยว
ก็แย่ที่สุดเหมือนกันครับแย่มากว่า
ครับ
มัน เราก็ขาดคนที่รักละ
อืม
ไม่มีใครอะ